เว้าน้ำอายได้บ่จัก
นี่บ้านลุงเทืองครับ
ยืมเสียง
ที่ไฟไหม้ไฟไหม้เมื่อเดือนกุมภา
ให้ใจ
อ๋อ วันที่สองกุมภา นอน
ทุ่มสี่สิบ
นอน อ๋อทุ่มสี่สิบ ขึ้นกับไฟไหม้เลย ก็
เอาอ๋
ออันนี้ก็ทำใหม่
ทำไม
วันนี้ก็ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ครับ ก็ได้ภาครัฐมั่งภาคเพื่อนบ้านมั่งช่วยกัน
ครับ
อ๋อ
ทั้งหลวงให้
ไม่ได้
ทั้งหลวงให้มาแสนหนึ่งหมื่น
อ๋อ
แปดร้อย
อ๋อแสนหนึ่งหมื่นสามพันกว่า
เห็นเบอร์ขึ้นจอยามใดโปรดรู้มีใจ
วันนี้ก็เป็นวันขึ้นบ้านใหม่ของบ้านพี่เทืองครับหลังจากไฟไหม้เมื่อวันที่สองกุมภา
รับสายอายแน่ ซอย take care อายแน่น้องลา
เอาสวัสดีครับ
บ่อยากได้ยินเสียงเลขาเว้าแทนเจ้ามาว่าขออภัย
สวัสดีพี่โจ๊ก ก็ญาติพี่น้องก็มา
โทรหาทุกครั้งก็บ
ร่วม่
อยากฟังแค่เพลงรอสาย
ขึ้นบ้านใหม่ของพี่เทือง
เห็นเบอร์ขึ้นจอยามใดโปรดรู้มีใจ
ที่ ไฟไหม้เมื่อวันที่สองกุมภา วันนี้
คนท้อรอคอย
วันที่สี่เมษาก็เป็นวันขึ้นบ้านใหม่
เห็นเบอร์นี้จอยามใด
ก็หลังนี้ครับที่สร้าง
อย่าแล้งน้ำใจ ให้อายรอนาน
สร้างขึ้นมาใหม่ก็ ไม่บอกว่าไม่ได้จ้างใครนะครับ บ้านหนองพยอม ก็มีคนมาร่วมทำบุญกันเยอะ
เดินมาแต่เช้าเลย
มาแต่เช้า
ถ่าย ยูทูบนาคบัว
เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะกลับแล้ว
เมื่อวานเนี่ยไปแตงโมมาตั้งรถไม่เอามานะ
ครับก็ชาวบ้านก็มาร่วม ทำบุญมั่งใส่บาตรกันมั่ง ครับหลังจากไฟไหม้เมื่อวันที่สองกุมภา ที่ผ่านมาสองห้าหกแปด วันนี้บ้าน นายเทืองชวนยิ้มหรือว่าหมอขวัญประเทืองก็ ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐและก็ภาค เอกชนเพื่อนบ้านชาว หนองพยอมก็ ปลูกบ้านหลังใหม่ขึ้นมา
ยามที่เรา จากลา
ก็เป็นบ้านใต้ถุนยกสูง
ยิ่งไปยิ่งไกล
ใช้ฝาเชลล่า แต่ใช้งบ
สองเราห่างเหินกลัวลืมสัญญา งานหนักอยากพักชั่วคราว หอบใจเงาเงา หน้า ลักลอบออกจากเมืองฟ้า กลับบ้านคืนไปหาเธอ ที่เคยโทรถามข่าว ที่คราวสัญญาณหัวใจ ยัง
พาท่านไปดูด้านบนบ้านในบ้าน เนี่ยบ้านใหม่ หลังจากไฟไหม้
เอาไว้ไกล หรือใครนั่ง
ไฟไหม้วันนั้นก็ ทำบ้านใหม่ปลูกบ้านใหม่ ขอใช้พื้นปูน ปูนแผ่น
คงเหลือแค่ความคิดถึง
ครับนี่กำลังเตรียมพิธีขึ้นบ้านใหม่หลังจากที่ไฟไหม้เมื่อวันที่สอง ที่บ้านหนองพยอม หมู่สี่ ตอนนี้ก็เตรียมขึ้นบ้านใหม่
อยากฟังถ้อยคำหวานหวาน สื่อสารผ่านเบอร์เจ้ามา ให้คนที่กอดเอาลา
นี่บอกเจ้าที่เจ้าทาง
เคยโทรถามข่าว กี่คราวสัญญาณหัวใจ ยังจูนไม่ เจอ วางเครื่องเอาไว้ไกล หรือใครนั่งคุยกับเธอ เลอลืมลา คงเหลือแค่ความคิดถึง
รับมายังเอ้า รับมายัง
ที่พึ่งยามท้อ
รับมา
ที่ใจเฝ้ารอเสียงเธอ ส่งมา ให้คนที่กอดเขาลา ได้ลุกขึ้นสู้ อีกครั้ง
เว้นหาคู่หน่อยดิ